นิฮอนโมโนสวัสดีครับ มากันต่อที่ยาร์ด2ครับ อันนี้เป็นยาร์ด2จากที่ญี่ปุ่นนะโอ้โหวันนี้ครึมๆเมื่อวานฝนตกเลยนู่นเห็นหิมะไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนานๆจะได้เจอสักทีแล้ว <laughs> โอเค วันนี้พามาชมนะครับสำหรับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่พาราพิเศษเลย บอกเลยว่าพิเศษเลยนะครับ ตัวแรกนี่เลยสำหรับเรือครับ พร้อมตัวเทรลเลอร์ด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องเป็นซูซูกิ6แรงหางสั้นนะครับ แล้วก็มีชุดนี้ด้วยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ไฟฟ้าเนาะ ที่เหยียบครบถ้วนนะครับ ตัวนี้พาราอยู่ที่ประมาณ 60,000 69,000นะ 60,000 ถึง 69,000 สนใจไงทักมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาเป็นรถบรรทุกสินค้า รถบรรทุกสินค้ามีทั้ง 2 4 ล้อ 3 ล้อนะครับ 4 ล้อรอบนี้เริ่มต้นกันที่ 30,000 กว่าๆเอง 33,000 36,000 เอง แต่ไม่มีสตาร์ทกุญแจนะ 33,000 36,000 หน้าตาเป็นแบบไหนแบบนี้ คันนี้ไม่มีสตาร์ทกุญแจนะครับ แต่ถ้ามีสตาร์ทกุญแจก็อยู่ประมาณ 36,000 39,000 สำหรับ 4 ล้อนะบรรทุก 500 กิโลนะครับ แล้วก็จะมี 3 ล้อด้วย 1 คัน แต่ 3 ล้อจะเป็นสตาร์ทกุญแจนะ คันนี้ก็ไม่มีนะครับ ประมาณ 33,000 36,000 สนใจไงทักมาคุยกันได้ตามด้านบนนะครับ นี่อันนี้ยันมาครับสตาร์ทกุญแจนะ ตัวนี้ 3 ล้อ สตาร์ทกุญแจนะครับ อยู่ที่ประมาณ 30,000 นะครับ ตัวนี้เป็น 4 ล้อ สตาร์ทกุญแจก็อยู่ประมาณ 36,000 39,000 แล้วก็ตัวเด็ดอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้สีฟ้า ตัวนี้สตาร์ทกุญแจและ dump ไฮดรอลิกนะครับ สตาร์ทกุญแจและ dump ไฮดรอลิกนะ ตัวนี้อยู่ประมาณ 48,000นะครับ ประมาณ 48,000 เองโคตรถูกเลยพี่ สตาร์ทกุญแจด้วยนะ dump ไฮดรอลิกด้วย แล้วก็นี่สำหรับรถเล็กๆ ปั๊มแรงดันครับ ตัวนี้เป็นโคชินครับ เข้า 1 นิ้วนะ ตัวนี้เข้า 1 นิ้วเลยนะครับ รุ่น 3 นะ แต่เข้า 1 นิ้วเลย ตัดหญ้าครับ ตัวนู้นประมาณ 9,000 9,900 นะครับ คร่าวๆกันก่อนนะพารา เพราะว่าเราเพิ่งมานะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงตรงของไทยนะ ตัดหญ้าครับอยู่ประมาณ 18,000 รวมเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ KC 500 ครับ KC 500 เป็นพรวนดินสาดดินนะครับ อยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 18,000 เนี่ยชุดเนี้ย 15,000 ถึง 18,000 เกือบหมดเลย ยกเว้นคูโบต้าตัวเดียว คูโบต้าน่าอยู่ประมาณ 19,500 คร่าวๆนะครับ 19,500 ถ้าถึงไทยตัวนี้มี 24,000 แน่นอน หายากมาก TX นะครับ TX 600 นี่ เรามีตัดหญ้าอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ประมาณ 18,000 ถึง 19,000 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอนำเข้าและตรวจเช็คประมาณ 2-3 เดือนรวมบริการตรวจเช็คทำให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วในพารานี้นะครับ 2 คันนี้ 19,500 เอง เฉพาะ Pre-order นะครับ ปั๊มแรงดันครับ เดี๋ยวเอามาตั้งดีๆนะ ตัวนี้เป็นของโรบินนะครับ EB 532นะครับ แต่เข้าไม่ได้เข้าใหญ่มากแต่ปั๊มใหญ่นะครับ แล้วมีสายกวนด้วย ตัวนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นนิดๆนี่นะครับ แล้วก็มีถังน้ำมันอันนี้นะครับ 930 ลิตร ปกติเราก็ตีว่าถังเนี่ย 1,000 ลิตรเลยนะครับ MK Roller Lolly นะครับ แล้วก็เป็นดิจิตอลนะตัวนี้ดิจิตอล สายครบนะครับ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับสำหรับตัวนี้พาราอยู่ที่ประมาณ 69,000 นะ ตัวนี้เบาๆเลย ขุดร่องดินครับ ติดหางรถไถอันนี้ก็ไม่ได้มีมานานแล้วนะครับ ตัวนี้ขุดไม่ได้ลึกมากนะครับ ขุดประมาณ 40 เซนนะ 40-50 เซนนะครับ ไม่ได้ลึกมากติดท้ายรถไถตัวนี้ประมาณ 57,000นะครับ ประมาณ 57,000แต่ของหายากเลยไม่ได้มีมานานแล้วโฟกลิฟต์ครับเผื่อใครอยากได้ อันนี้แบบเข็นนะครับของนิชิยูนะครับของนิชิยูตัวนี้ขนาดอยู่ที่ 900 กิโลนะครับ ไฟฟ้านะ 900 กิโลไฟฟ้า ชุดนี้ถ้าได้สนใจทักมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะ เรื่องพารานะครับอย่างนี้ 700 กิโลก็อยู่ประมาณ 7-8 หมื่นประมาณนี้ 1 ตันครึ่งครับโตโยต้าครับ อันนี้ไม่สวยอะอันนี้น่าจะเบนซินดีเซลนะครับ แล้วก็ยืนขับตัวนี้มี full ฟรีนะครับ เสา 3 ท่อน 1 ตันนะ ตัวนี้นิชิยู1ตัน ตัวนี้ 1.4 ตันครับ เสา 3 เมตร ขุดร่องดินตัวถัดมาครับ ตัวนี้พาราอยู่ที่ 69,000ครับ ขุดกว้าง 40 เซนลึก 50 เซนตัวเดียวกับที่ร้านเลย แต่ที่หน้าร้านจะอยู่ 75,000อันนี้สำหรับเผื่อใคร pre-order นะครับ รอได้นะ 2-3 เดือนนะครับ ล้ออะไรอะล้อมอไซค์แต่ไม่ได้เอาเข้านะครับ <laughs> วันนี้คร่าวๆประมาณนี้สนใจยังไงฝากติดตามตอนเที่ยงตรงด้วยนะครับ มีไลฟ์สดทางต่อเฟซยูนะครับ เจอกัน บ๊ายบาย